นี่คือช่องน้องเมเดย์นะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เมื่อตี 3เมื่อวันที่ 5นะ พี่เป้ตื่นขึ้นมาแล้ว เช็คข้อความมี FC หลายท่านพิมพ์ไปบอกพี่เป้ว่าหาช่องพี่เมเดย์ไม่เจอเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม
อ่า
ก็เริ่มตั้งแต่
1 ทุ่มครึ่ง
วันที่5นะคะประมาณทุ่มหนึ่งวันนั้นก็เป็นวันเกิดน้องเมย์ไอกาอินะคะเราก็กำลังโซยหมูกระทะแบบว่าเมามันมาก
อืม
แล้วก็มีอีเมลส่งเข้ามาหาเราว่า คุณกำลังพยายามเข้า YouTube ของคุณอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะเมย์ก็รีบส่งข้อความหาพี่เหน่งนะคะซึ่งพี่เหน่งอ่ะอยู่ที่พักแล้วเพราะว่ากำลังจะพักผ่อนพี่เหน่งเองก็บอกมาว่า
กำลังใช้อยู่
กำลังใช้หลัง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งหยิบขึ้นมาพอดีเลย
กำลังใช้ที่จะเข้าหลังบ้านช่อง YouTube อยู่
อืม
ซึ่งเมย์ก็ไม่ได้เข้าไปกดว่า no นะ เพราะว่าถ้ากด no เนี่ย พี่เหน่งเขาจะเข้าไม่ได้นะคะ แต่ปกติแล้วอ่ะถ้าเราไม่กด yes หรือ no อ่ะ ไม่ว่าใครที่ ข้างนอกที่จะเข้าเนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าได้
อืม
เมย์ก็ไม่ได้กดนะคะ ทีนี้ประมาณ 5 นาที เมย์ก็ได้เข้าไปดูหลังบ้านของ YouTube ผ่านมือถือเมย์ช่วงที่กำลังกินหมูกระทะอยู่อะค่ะ ซึ่งพอปุ๊บเข้าไปดูก็ตกใจ เพราะว่าเหมือนเขาเตะเราออกมาแล้วอะเหมือนเราไม่ได้ล็อกอินหนึ่งคือเราไม่ได้ล็อกอินทั้งในแอปพลิเคชัน
อืม
YouTube Studio นะคะ ที่สำหรับ YouTube ไว้เช็คหลังบ้านเนาะที่เป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็ส่วนในหน้าเว็บไซต์ที่เป็นหลังบ้านอะก็ถูกเตะออกเหมือนกัน แล้วก็account ที่ใช้รับเงินนะคะที่เรียกว่า
อืม
AdSense นะ ก็ถูกเตะออกเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้อีเมลตัวเดียวกันนะ เพราะมันเป็นเครือ Google เนาะกับ YouTube ตอนนั้นเราก็เริ่มแบบเริ่มใจไม่ดีแล้วอะ
ปวดหัวมาก
แล้วทีเนี้ยเราพอเราเช็คเสร็จปุ๊บเราเข้าไม่ได้ เราก็เลยพูดกลางวงหมูกระทะเลยนะคะว่า เฮ้ยบอกน้องเมย์ว่าพี่อะ โดนขโมยช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกคนตอนนั้นก็กินหมูกระทะอยู่ก็หยุด หยุดแล้วพี่เน่งเมย์ก็โทรหาพี่เน่งบอกว่าพี่เราโดนขโมยช่องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ เมย์อะทำอะไรไม่ถูกนะพี่เหน่งเขาก็รีบขับรถจากที่พักอะมาที่ร้านหมูกระทะ ตอนนั้นก็มีทีมงานของน้องไอกาอีอะค่ะ ชื่อน้องอะไรนะที่มีบท
เติ้ลค่ะ
น้องเติ้ลนะคะ ที่เขามีประสบการณ์เป็นเบื้องหลังของช่องไอกาอีอะค่ะ เขาก็พยายามบอกว่าพี่ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมช่วยอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็รอน้องน้องเขาก็มาเช็คให้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บน้องเติ้ลก็บอกว่าพี่ไปแจ้งความก่อน
อืม
ไปแจ้งความก่อนเพราะว่าเหตุมันเกิดตอนที่เรารู้อ่ะมันเกิดที่สอน ตรงเต่างอยอะค่ะ เราก็เลยรีบไปแจ้งความก่อน ลงบันทึกประจำวันเนาะ ตอนที่เราไปสถานีตำรวจอะค่ะ ตำรวจเขาก็งงนะ เพราะว่าสน.เต่างอยเนี่ยเขาไม่เคย ยังไม่มีใคร
เรื่องประมาณนี้
แจ้งความเรื่องแบบนี้มาก่อนทางไซเบอร์ ใช่ เขาก็เอ๊ะ คืออะไร แล้วเขาจะลงประจำวันยังไงอะ คือซึ่งตอนที่ไปสถานีตำรวจอะค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่าตำรวจเขาก็ไม่เคยรับเรื่องนี้มาก่อน เราต้องค่อยๆอธิบายถึงระบบ แล้วก็ค่อยๆอธิบายในการเขียนลงบันทึกประจำวันใช่ไหม ซึ่งระหว่างนั้นน่ะที่เมย์กำลังให้การกับตำรวจอะน้องเติ้ลนะคะทีมงานไอกาอิอะก็อยู่กับพี่เหน่ง แล้วก็พยายามกู้ น้องเขาก็โทรไปถามเลยนะ โทรไปหาคนที่เคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน เคยเจอโดนแฮ็กเหมือนกันอะว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ย พอเมย์ลงบันทึกประจำวันเสร็จใช่ไหมคะเราก็ไปที่ที่พักของเรา น้องเติ้ลแล้วก็ทีมไอกาอิก็อยู่ด้วย แล้วก็มีการช่วยเหลือจากพี่ที่เคยโดนแฮ็ก
อืม
มาช่วยเรากู้กันทั้งคืนเลยค่ะ คือคำแนะนำที่ YouTube บอกในเว็บไซต์เนี่ย เราแก้ตาม step ของเขาหมดแล้ว ก็ไม่สามารถกู้ได้ ทางที่คนเพื่อนของน้องเติ้ลนะคะ ที่มาช่วยเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่เคยเจอเคสนี้นะที่แฮ็กได้ไวขนาดนี้ แล้วก็แฮ็กไปทั้ง account ที่เรารับเงินด้วยแบบไวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อระหว่างนั้นนะประมาณหลังจากที่เกิดเหตุการณ์น่ะประมาณแค่3
อืม
นาที
ใช
น้องสาว่ของเมย์ก็เลยแคปหน้าจอมา ของช่อง YouTube เป็นหน้าจอที่
ใช่
เขา เหมือนกับว่าเขาเอาช่องของเราเนี่ยไปขายแบบพวกเหรียญ เงินดิจิตอลอะไรประมาณนั้นนะครับผม
เนี่ยมัน เนี่ยตอนช่วงที่เขาแฮ็กช่องเราเสร็จนะคะเขาได้ลงคลิปตัวเนี้ยมาก่อน
อืม
เนี่ยหน้าอินเดียเนี่ย เออ
อ๋อแบบเป็นคนอินเดียแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ไม่แน่ใจ
อันนี้แต่ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
ว่าเขาเป็นคนชาติไหน
ใช่มันอาจจะ
นะแต่แบบ
ครับผม
เป็น
อาจจะเป็นคลิปอื่นก็ได้ที่เขามาลงแต่อันนี้คือภาพที่เป็นคลิปที่เขาเอามาลงแล้วกันเนาะ
เออใช่ ซึ่ง ภาพที่ ใช่แล้วมีน้องสาวอ่ะส่งมาหาว่าเอ๊ะทำไมเมย์ถึงลงคลิปแบบอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เมย์ก็เลยบอกน้องสาวว่าไม่ได้ลงคือโดนแฮ็กอยู่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาลงคลิปเนี้ยได้ไม่กี่นาทีเขาก็ได้ทำการ private
ปิดช่อง
คลิปของเราทั้งหมดแล้วก็ทำการปิดช่องของเราไม่สามารถที่จะ
ปิดการมองเห็น
search เจอได้เลยว่าช่องเราอ่ะยังมีอยู่อะไรเงี้ยอืม พอถึงตอนนั้นก็
ทำอะไรไม่ได้ละ
ตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงเวลา4 ทุ่มแล้วที่เราพยายามกู้4-5 ทุ่ม ซึ่งเราไม่สามารถแชทสดกับ YouTube ได้เพราะว่าถ้าเราจะแชทสดกับ YouTube อ่ะ
ต้องตอนเช้า
หนึ่งเราต้องแชทผ่านช่องที่ผ่านกฎแล้ว กับสองคือเวลาในการแชทกับ YouTube อ่ะมันจะเริ่มตอนเช้า คือคืนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็นอนกันแบบว่าเราต้องนอนเพื่อที่เราจะแบบตอนเช้าเราจะทำเรื่องกันต่ออะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนั้นก็ยังรู้สึกรับไม่ได้เนาะเพราะมันเหมือนกับว่าช่องที่เราสร้างมาเป็นปีอะอยู่กับมันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ได้ เป็นปี
เราก็แบบยังรู้สึกว่ารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
นอนไม่หลับอ่ะ
นอนไม่หลับนอนก็จนหลับอะแหละพอตื่นเช้ามาก็ยังรู้สึกว่า มันไม่เป็นจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยช่อง
มันรู้สึกนอยๆใช่ไหมคะ
ใช่
เราหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ย
นอยมาก
ช่องของน้องเมย์เดี๋ยวนะคะสักครู่ช่องของน้องเมย์
ใช่
กี่ปีคะที่สร้างช่องเมเดย์มา
น่าจะต้นปี 2019 นะค่ะที่แล้วแบบที่จริงจังจริงๆก็น่าจะประมาณ ปีหนึ่งที่แบบว่าจริงจังที่จะทำคลิปอะค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่ก็คือพยายามพัฒนาช่องพัฒนาคลิปแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมันก็รวมอยู่ในนั้นแล้วก็ความทรงจำในการที่เราแบบไปเที่ยวที่ต่างๆแล้วเราทำคลิปออกมามันอยู่ในนั้นหมดเลยอะค่ะซึ่งบางคลิปเนี่ยเมย์ไม่ได้ save ไว้ในคอมนะคะเพราะว่าบางทีเมมเมย์ก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็รู้สึกเสียดายหลายอย่าง พอทีนี้นะคะเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็รีบโทรหาพี่โจช่องซูนิโจทราเวลนะคะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราต้องทำอ๋อใช่ๆเราอยากรู้ว่า
มีคอมมิชชั่นอะไรไหม ทาง YouTube
อ๋อจริงๆเราตั้งใจที่จะแชตถาม ยูทูบจากช่องที่ผ่านกฎแล้ว
อืม
ทีนี้พี่โจก็บอกโอเค พี่มีทีมที่ดูแลช่องของพี่เขาอยู่เดี๋ยวจะให้อีเมลลองติดต่อไปเราก็รีบขึ้นมาหาพี่โจก่อนเลยตอนเช้าเมื่อวาน ทีนี้ พอเราได้อีเมลแล้วเราก็มี FC ของลุงพลนะคะที่ทำงานอยู่ที่ YouTube เขาก็
อืม
ตอนนั้นอะเราจะบินไปหา YouTube ที่กรุงเทพ เขาก็บอกพิมพ์มาคอมเมนต์ว่าอย่ามาเพราะว่าทางบริษัท YouTube เนี่ยเขาไม่ให้ใครเข้ามาถ้าไม่มีการนัดหมายระหว่างเจ้าหน้าที่กับ YouTube คนนั้นก่อนเขาจะไม่ได้ให้เข้าเราไป เขาจะไม่ได้ให้เราเข้าไปทันทีอะค่ะคือเราต้องมี
ใช่
appointment มีการนัดหมายจากเจ้าหน้าที่ในนั้นก่อนเขาก็เลยพิมพ์มาว่าอย่ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้แชทกับตันซิ่ง
ทีนี้ว่ามีน้องช่องกัปตันซิ่งนะคะซึ่งเป็นช่องที่ผ่านกฎแล้วเนี่ยเราก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันพอดี
นั่งอยู่ใกล้กันพอดี
เราก็เลยขออนุญาตแบบว่าใช้ช่องน้องอะแชทกับทาง YouTube หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ใจดีมากแบบว่ามาเลยพี่แชทเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำเมย์ก็ได้ทำการแชทบอกเขาว่าพอดี ช่องเพื่อนผมอะก็คือช่องเมย์เนาะ ถูกโจรกรรมช่อง จะทำยังไงดี
อืม
เมย์ก็ได้แจ้งอีเมลของช่อง แล้วก็คน Subscribe แล้วก็อีเมลที่ใช้ติดต่อเรานะคะ ต้องแยกกันเพราะว่าอีเมลที่เราโดนแฮ็กอ่ะมันโดนไปทั้งยวงแล้วเมย์ไม่สามารถเข้าอีเมลได้เลย เมย์ก็ต้องใช้อีเมลสำรองของเมย์เนี่ยในการแชทคุยกับเขา
อืม
ซึ่งเมย์ก็ให้อีเมลตัวนั้นไปกับทางเจ้าหน้าที่ YouTube ที่เราแชทสดด้วย หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็ได้ส่ง
ส่งเป็นฟอร์มมา
อีเมลมาให้บอกว่าคุณเมย์ต้องรีบกรอกแบบฟอร์มนี้ทันที ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ยื่นในเรื่องของการโจรกรรม ถูกโจรกรรมช่อง YouTube ทีนี้อันนี้ต่อไปจะเป็นความรู้สำหรับคนที่กำลังจะทำ YouTube นะคะ แล้วก็คนที่ทำ YouTube อยู่นะ ว่าเราจำเป็นต้องมีข้อมูลอะไรบ้างอยู่กับเรานะคะ คือในแบบฟอร์มหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เรากรอก URL หรือ URL ของช่องเราอะค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเมย์แนะนำว่าอยากให้เราอะ copy ลิงก์ของช่องเราอะเก็บไว้ด้วยเพราะว่าตอนที่เราถูกแฮ็กไปแล้วเนี่ย
อ่า
เขาปิดช่องเรา เราไม่สามารถเข้าไปช่องเราได้เลยเพื่อที่จะ copy link ช่องของเรามา ดังนั้นให้เราเก็บ copy link ช่องของเราเอาไว้ด้วย เพราะว่าเราต้องใส่ในแบบฟอร์ม อันนี้คือข้อมูลที่1ที่เราต้องเก็บเอาไว้
หนึ่ง
ข้อมูลตัวที่2คือบัญชี Account ที่เรียกว่า AdSense นะคะ ที่เรารับใช้ รับเงินจาก YouTube เนี่ย มันจะเป็นตัวเลข 15 หลัก
อืม
ซึ่งเราจะรู้ได้จากอีเมลที่เขาส่งมาหาเราว่าทุกเดือนนะคะว่าเขากำลังส่งเงินให้เราแล้วนะอีก 2-3 วันจะถึง ซึ่งในอีเมลตัวนั้นอ่ะมันจะมีตัวเลข 15 หลัก ตัวเลขเนี้ยห้ามบอกใครทั้งสิ้นนะคะ ต้องเก็บไว้กับตัวเอง แล้วก็ ต้องเซฟเอาไว้ด้วยเพราะว่า
ต้อง save ไว้ข้างนอก ถ้ามันแฮ็กเอาบัญชี
ใช่
เราจะเข้าไม่ได้แล้วเราก็จะไม่เห็น
เราจะเข้าไม่ได้แล้วเราจะไม่สามารถเห็นตัวเลขนั้นเราต้องเซฟตัวเลข
ใช่ใช่ save ไว้ข้างนอก
15 หลักไว้ข้างนอกของเราด้วย เพื่อที่จะใส่ไปในแบบฟอร์มตัวที่ ข้อที่2เสร็จปุ๊บ เขาก็จะถาม password ที่เราเคยใช้ครั้งล่าสุดว่า
อืม
password ตัวนั้นอ่ะเราตั้งไว้ว่าอย่างไร ทีนี้
เวลาที่เกิดเหตุ
ใช่ เราก็ต้อง เมย์คิดว่าที่แนะนำนะคะ เราควรจะเก็บหลักฐานก็คือ URL account ของ AdSense แล้วก็ วิดีโอหรือรูปอะไรก็ได้ที่แสดงว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของคลิปโดยตรง เราเป็นคนทำเองนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเราถูกโจรกรรม
ใช่ใช่
ซึ่งในแบบฟอร์มนั้นเมย์ก็เล่า
มันมีเป็นช่องด้วยให้กรอก
ใช่เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าทำไมถึงรู้สึก
ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็อธิบายลงไป
อืม
ประมาณนี้ค่ะ เราก็กดส่งแบบฟอร์มนี้ไปในอีเมล หลังจากนั้นอ่ะใช่เราส่งไปประมาณ
ส่งไปตอนเช้าเนาะ
9 โมง 10 โมงเช้า ประมาณบ่าย 3 โมงเนี่ย ทาง YouTube ก็ได้ส่งอีเมลกลับมาว่าโอเคเรารับเรื่องแล้วนะ
ได้รับเรื่องบ่ายสาม
เรากำลังตรวจสอบอยู่ซึ่งมันต้องใช้เวลาซึ่งไม่รู้ว่ากี่วัน เราก็ต้องตอนนี้คือเรารออย่างเดียวค่ะ
รออย่างเดียว แต่มีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยมันมีอยู่เรื่อยๆซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็มีการแก้อยู่เป็นปกติอยู่เรื่อยๆเนี่ยฉะนั้นก็ต้องระวังตัว
ใช่ เพราะแฮกเกอร์ก็อาจจะตามยุคสมัยเขาก็อาจจะพัฒนาของเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์ ตามยุคสมัย ใช่ใช่ก็ต้องระวังด้วย
ใช่เพราะว่า
ค่ะใช่
ยุคนี้เนาะมันเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึง
ใช่ คิดไม่ถึง
นะคะนี่ก็เป็นที่แบบ ประสบการณ์ตรงของน้องเมย์นะคะเพราะว่า ยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นกำลังใจให้กับน้องเมเดย์นะคะแบบ
ครับผม
มันใช้เวลาเร็วมากเนาะเป็นอะไรที่น่าตกใจนะคะ
เร็วมากเร็วมาก
ใช่
แล้ว
ฝากช่องใหม่
ทีนี้ใน <laughs> ใช่
มีน้องเมย์มีช่องใหม่ไหมเอ่ย
ฝากช่องฝากช่อง
เราก็เลยคิดกันว่าเราคงต้องทำช่องใหม่ไปก่อนนะคะแล้วระหว่างที่
รอไปก่อน
YouTube เนี่ยกำลังกู้คืนซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะช่องของเรา จะเป็นช่องที่ขึ้นชื่อด้วยภาษาไทยนะคะ จะได้ search หากันง่ายๆแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะเราไม่มีคีย์บอร์ดภาษาไทยก็สามารถ search ได้เหมือนกันเป็นช่องนี้ค่ะ
Mayday Story ครับผม Mayday Story
Mayday Story ภาษาไทยข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับผม ครับ
อ๋อแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
แบบนี้เลยครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องเมเดย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ้เนาะแบบเป็นอะไรที่แบบ
ได
หลายคนไม่คิดเนาะไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับน้องเมย์และ
ใช่
ค่ะ
พี่เหน่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
เนี่ยวันนั้นนะอยู่ในเป็นวันเกิดน้องพอดี
นี่เลยใช่ไหม
มัน
วันเกิดหนู
กิน หมูกระทะอยู่ใช่ไหม
ตกใจ
ใช่ <laughs> วันเกิดหนู
เป็นอะไรที่ ใช้เวลาเร็วมากเลยเนาะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็วมาก
ไม่ถึง5 นาทีเนาะ
ไม่ถึง 5 นาที
<laughs> ไปหมดเลย
เป็นอะไรที่แบบ
เร็วมากปุ๊บ
ทุกอย่างนี่คือจบ
คือ ตอนไปแจ้ง
จบเลย
จบเลย
ความมาหนูก็นั่งเหมือน refresh หน้าช่องพี่เขาตลอดอะแล้วดูเรื่อยๆแล้วแบบพอ refresh ครั้งล่าสุดคือมันหายไปหมดเลย
ที่แน่ๆก็คือเราต้อง save คลิปเก่าๆเราไว้ด้วยเนาะแบบที่แบบต่างหากอะไรเงี้ยเนาะก๊อปปี้ไว้ก่อน
ด้วย เป็นหลักฐาน
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องเม
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ย์สวัสดีค่
ฝาก
ค่ะ
ะ
ช่องพี่เขาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอากาอิของเราด้วยนะคะ